หนิง ปัทมา สุดช็อก เกือบโดนคุกคามทางเพศจากผู้มีอิทธิพล เมื่อเบิ้ลปทุมราชต้องโคจรมาพบกับลูกทุ่งสาวสวยเซ็กซี่ หนิง ปัทมา ครั้งแรก งานนี้มีหยอดมุกแซวกันสนั่นในรายการเบิ้ลเอมพร้อมเปิดใจเคยฉีกสัญญาค่ายเพลงเพราะถูกเลือกปฏิบัติเล่าตัวตนที่เป็นคนสองบุคลิกและเรื่องราวสุดช็อกเกือบโดนคุกคามทางเพศจากผู้มีอิทธิพล ชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กเลยไหม หนิง ปัทมา ก็โตแล้วประมาณ10 กว่าปีก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองอยากร้องเพลง เข้ามาเป็นนักร้องสู่เส้นทางศิลปินตั้งแต่อายุเท่าไหร่ หนิง ปัทมา เริ่มประกวดร้องเพลงตั้งแต่อายุ 15-16 แล้วก็ทำงานแบบว่ารับจ็อบต่างๆ อย่างงานบวชงานเลี้ยงงานแต่งงานวันเกิด เราเดินสายตั้งแต่เด็ก หนิง ปัทมา ก็คือเราเห็นแม่ร้องเพลงก็เลยอยากจะร้องเพลงเป็นแบบแม่นั่นคือจุดเริ่มต้นแล้วคุณแม่ร้องเพลงเพราะมาก ประกวดร้องเพลงจนได้เข้าค่ายเพลง หนิง ปัทมา ใช่ค่ะตอนอายุ 18 ปีแต่ก็อยู่ในค่ายเพลงไม่นานต้องเล่าก่อนว่าตั้งแต่เด็กจนปัจจุบันเป็นคนค่อนข้างอยู่ในกรอบมาตลอดแล้วก็ไม่เคยเจอโลกภายนอกแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างพูดตรงมากๆแล้วก็เป็นคนแรกเลยนะที่รู้สึกว่าเข้าไปขอฉีกสัญญากับค่ายเพลงค่ายหนึ่งที่เรารู้สึกว่าถูกปฏิบัติเปรียบเทียบอย่างเห็นได้ชัดไม่โอเคที่จะอยู่กับที่นี่ต่อตอนนั้นอยากเลิกเลยแล้วรู้สึกว่าวงการที่เรารักมันเป็นแบบนี้เหรอมันทุเรศได้ขนาดนี้เลยเหรอถ้าให้เลือกกลับไปมองหน้าคนเหล่านั้นขอไม่เจอเลยดีกว่าผีไม่ขอเผาเลยดีกว่า ภายนอกของหนิงในโซเชียลดูเป็นคนเซ็กซี่ friendly แต่อีกมุมหนึ่งที่คนไม่ค่อยเห็นคือแบบไหน หนิง ปัทมา ในปัจจุบันทุกวันนี้ก็ยังเป็นคนสองบุคลิกถ้าอยู่บ้านจะเป็นคนอีกแบบหนึ่งแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่สวมวิญญาณของหนิง ปัทมาก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งอยู่บ้านจะเป็นคนไม่ค่อยยอพูดเลยแล้วชีวิตจะไม่เคยได้รู้เลยว่าไฟแสงสีเสียงเปิดกว้างขนาดไหนเพิ่งจะมาเข้าผับตอนอายุ 18 ปีตอนนี้ยิ่งไม่เที่ยวเลย เคยเจองานจ้างที่เราคาดไม่ถึงไหม หนิง ปัทมา ตอนนั้นไปประเทศหนึ่งเราก็ไปเจอกับผู้ที่ค่อนข้างมีอำนาจก็ไปในรูปแบบการร้องเพลง VIP ร้องให้ฟังส่วนตัวก็จะมีพวกบอดี้การ์ดพกปืนพกอาวุธระดับนั้นเลยเขาก็ดิวเรามาว่าให้มาร้องเพลงในงานนอส่วนตัวเราก็รับเมาแล้วเขาก็จะขึ้นไปนอนบนโรงแรมเพราะว่าเราไปร้องเพลงในโรงแรมเขาก็บอกให้ขึ้นไปส่งบนห้องหน่อยเราก็ขึ้นไปส่งกลัวว่าจะไม่ได้กลับบ้านก็ต้องทำตามที่เขาบอกแล้วจังหวะนั้นเขาปิดห้องเลยนะให้บอกบอดี้การ์ดยืนเฝ้าอยู่ข้างหน้าพี่ผู้จัดการเราก็อยู่ข้างหน้า แล้วเขาก็ถอดทุกอย่างเลยแล้วก็ถามว่าอยากได้เท่าไหร่พี่จะให้เธอเราก็ไม่ได้ยอมเขานะก็สู้กันพักหนึ่งเป็นรอยแผลเต็มไปหมดเลยจนรู้สึกว่าต้องเอาน้ำเย็นเข้าลูบก็เลยพยายามจับมือเขาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวหนูจะนอนเฝ้าพี่อยู่ที่นี่คืนนี้ตื่นมาพี่ก็จะยังเห็นหนูอยู่ข้างๆไม่ไปไหนแล้วก็ค่อยๆปลอบเขาลูบเขาแล้วเขาก็หลับไปแต่ไม่ได้ทำอะไรกัน100%แล้วก็ออกไปนอกห้องบอกบอดี้การ์ดเขาว่าพี่เขาหลับไปแล้วค่ะเราก็กลัวตายมันน่ากลัวจริงๆนะนอกจากเป็นนักร้องแล้วหลังจากนี้อยากทำอะไร หนิง ปัทมา อยากทำให้ครอบครัวมีความสุขแล้วก็จริงๆอยากมีเพลงที่ติดหูเป็นเพลงประจำสักเพลงหนึ่งเพราะมีแต่ร้อง cover คนอื่นเขาแล้วได้ยอดวิวสูง คิดว่าตอนนี้ตัวเองประสบความสำเร็จในเรื่องอะไรที่ไม่ใช่การร้องเพลง หนิง ปัทมา ประสบความสำเร็จในเรื่องชีวิตแล้วกันเพราะว่าเพิ่งได้รับปริญญาโทใบแรกของครอบครัว